งานเทศกาลโคมลมครั้งที่ 2 เบิ่งโคมลมชมวิถีถิ่นลาวเวียงบ้านป่าตาล ชมการแข่งขันส้มตำปลาร้าต่อนสร้างสรรค์ตำบลป่าตาล วันที่ 20 ธันวาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา ที่หน้าอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี นายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล เป็นประธานเปิดการแข่งขันส้มตำปลาร้าต่อน ในงานเทศกาลโคมลมครั้งที่ 2 เบิ่งโคมลมชมวิถีถิ่นลาวเวียงบ้านป่าตาล เพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีให้คงสืบอยู่ไว้ในตำบลป่าตาล โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 7 ทีมประกอบด้วยทีมที่ 1 ทีมปลาร้าต่อนกระฉ่อนโลกจากโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 ทีมที่ 2 ทีมส้มตำสเต็ปเทพต่อนระเบิดจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรี ทีมที่ 3 ทีมตำแซ่บเขต 2 จากสมาชิกสภาเทศบาลเขต 2 ทีมที่ 4 ทีมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลพบุรี ทีมที่ 5 ทีมที่ 2 ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทีมที่ 6 ทีมสามสาวเขต 1 จากสมาชิกสภาเทศบาลเขต 1 ทีมที่ 7 ทีม 1 ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าตาล โดยมีเงื่อนไขกติกาการประกวดแข่งขันส้มตำสร้างสรรค์ดังนี้ 1 ในด้านรสชาติหรือมีรสชาติแปลกและแตกต่างจากรสชาติส้มตำทั่วไป 2 ด้านวัตถุดิบคือต้องใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นมากกว่า 70% 3 ด้านความคิดสร้างสรรค์ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการจัดการแต่งสีสันและตกแต่งด้วยความสวยงาม 4 ด้านการแต่งกายของผู้เข้าร่วมแข่งขัน ต้องแต่งกายที่สวยงามเหมาะสมถึงเอกลักษณ์ของชุมชน และ 5 ในด้านสุขอนามัยของผู้เข้าร่วมแข่งขัน ต้องใส่ถุงมือยางพร้อมกับความสะอาดของวัตถุดิบ วัสดุอุปกรณ์และรอบๆบริเวณการแข่งขันต้องสะอาด และคณะกรรมการจะให้เวลาในการตำส้มหรือการประลองฝีมือของผู้เข้าแข่งขันใช้เวลา 30 นาที โดยคณะกรรมการการตัดสินได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์กรรณิกา อ่อนสำลีอาจารย์ประจำสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหาร ดร.วิทยาจันแดงรองปลัดเทศบาลตำบลท่าศาลา และนางปนัดดาแก้วสิงห์เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนสำนักงานจังหวัดลพบุรีมาเป็นกรรมการตัดสินสำหรับเงินรางวัลการประกวดการแข่งขันส้มตำสร้างสรรค์แบ่งออกเป็น 5 รางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศจำนวน 1 รางวัลเป็นเงินสดจำนวน 2,000 บาทพร้อมเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จำนวน 1 รางวัลรางวัลละ 1,500 บาทพร้อมเกียรติบัตร รางวัลชนะเลิศรองอันดับที่ 2 จำนวน 1 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทพร้อมเกียรติบัตร โดยผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดนี้ต้องเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงมาแสดงต่อคณะกรรมการเพื่อขอรับรางวัล และจากการแข่งขันส้มตำปลาร้าต่อนส้มตำสร้างสรรค์ตำบลป่าตาลคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านจะเดินชิมและตรวจความสะอาดของวัตถุดิบความคิดสร้างสรรค์การตกแต่งอาหาร และรสชาติที่แปลกแหวกแนวกว่าส้มตำปกติทั่วไป และการพรีเซนต์ผลงานของแต่ละกลุ่ม และผลการตัดสินของคณะกรรมการ รางวัลที่ 1 ได้แก่ทีมส้มตำปลาร้าต่อนกระฉ่อนโลก จากโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมส้มตำแซ่บเขต 2 จากสมาชิกสภาเทศบาลเขต 2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ทีมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าตาล รางวัลความคิดสร้างสรรค์ได้แก่ทีม 1 ทีมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าตาล และรางวัลชมเชยมีจำนวน 12 รางวัลพร้อมเกียรติบัตรได้แก่ ทีม 1 ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทีมสามสาวเขต 1 ทีมส้มตำสเต็ปเทพต่อนระเบิดจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรีอดีตแชมป์เก่าเมื่อปี 2567 และทีมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลพบุรี สำหรับสีสันบรรยากาศในการแข่งขันส้มตำต่อนระเบิด มีกองเชียร์ของแต่ละกลุ่มมาเชียร์ด้วยการแต่งกายสุดเท่สุดเหวี่ยงอย่างม่วนซื่นทำเอางานนี้เรียกเสียงฮือฮาสนุกสนานจากผู้มาชมเลยทีเดียว โดยนายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลประธานในพิธี เป็นผู้มอบรางวัลและเกียรติบัตรให้กับทีมที่ชนะเลิศตามลำดับด้านบนเวทีการแสดงนำเสนอข่าวโดยงานข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลป่าตาล สนธยาศรีดีลำดับภาพรายงาน สวัสดีครับ
เต็มเลย รวมเตอร์เขานะ ค่ะ เออ ไอ้ที่เขาบอก อ๋อ ค่ะ เออมา ชิมทุกอย่าง นี่ได้เนี่ย ซื้อมาใช่ไหมสบายใจ เออหมูยออร่อย อร่อย กรรมการ จริงนะ ลุงเก่งนี่สุดยอดเลยครับเนี่ย เอาน้ำเก๊กฮวยมาให้อีกแล้วเนี่ย อ๋อ ได้ความรู้จากน้องๆ เก่ง กินทุกอย่างค่ะ ไปแล้วว่าต้องสั่ง ทีนี้อันนี้นะครับ ไปนะคะ หน่อยอด ไปแล้วเหรอคะ น้ำปลา มันจะเปรี้ยว มาเอาน้ำปลามาให้ชิม โอเค จริงเหรอ เพราะกินอาจารย์ปูดองไม่แหละดองไม่ ไหลมากับปลาร้าครับผม มีของหวานไหมอ่ะ ไม่มี มีคนเป็นอาหารประจำ
ก็อร่อยนะคะแหนม
ตั้งแต่กินน้ำหน่อยยอดไปดีทุกอย่างเลยตอนเนี้ย เลยไม่ได้ใส่
แหนมอร่อย
รีบดิโอ้โหลองรีบก่อน ไม่ได้กินข้าวเย็น
ใช้เล่ห์
เขต 1สมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่าตาล ค้างไว้หน่อยนะครับ
ทางสกรรบกวนมาติดต่อที่กองอำนวยการด้านหน้าเวทีกลางด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากทีมอาชีวศึกษา
ด้วยครับ
ชุดเลยนะฮะ
เหมือนพี่เหมือนน้องไม่ใช่ใคร เจ็บป่วยก็ช่วยดูแล
เดี๋ยวเจอ รอบ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ปกป้องโพยภัย อย่าได้
50 ที่ได้รับรางวัลที่ 1 ไปแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ได้ผ่อนคลาย ได้รู้ถึงความรู้รักสามัคคีครับ ก็